สวัสดีค่ะทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้พามาเที่ยวแล้วก็มาช้อปปิ้งที่ เทรดเดอร์โจ นะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองออสตินนะคะ จะมาซื้อสิ่งนี้ค่ะ หมูสาม ชั้น
Can you take a
ได้มาแล้วนะ คะ
come, honey?
บอกสามีให้เอารถเข็นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะช้อปปิ้งนะคะ หมูสามชั้น ราคาอยู่ที่ หกดอลลาร์สี่สิบเก้าเซนต์นะคะ จัดไปค่ะ
Yeah, honey.
เอามาอีกนะคะ
Get two.
เป็นสองแพ็คนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่น่ากินนะคะ ตามนุ้ยมาเลยนะคะ มาค่ะ
Where? Honey, they have their two food too. Yeah. More spicy.
เดี๋ยวเรามาดูตู้แช่โซนนี้นะคะ นุ้ยเจอติ่มซำด้วยค่ะ อันนี้เป็นติ่มซำไก่กับผักนะคะ แล้วก็กล่องข้างในสีแดงนั้นเป็นติ่มซำหมูนะคะ กล่องสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไก่กับผัก เดี๋ยว เดี๋ยวนุ้ยลองนะคะ สองกล่องเลยนะคะ เอากล่องสีเขียวแล้วก็กล่องสีแดงค่ะจัดไปค่ะ เลือกไม่ถูกนะคะ อย่างน้อยคือเก็บไว้กินได้นะคะ จัดไปค่ะ ชอบกินมากนะคะ ติ่มซำนะคะ แต่ว่าเคยซื้อแต่ในตลาดเอเชียนมาร์เก็ตนะคะ มีถุงทองด้วยนะคะ ทำมาขายที่อเมริกาด้วยนะคะ ดีงามมากเลย นี่ราคานะคะ ติ่มซำ สองดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็มีพวกปอเปี๊ยะ ชีสทอดนะคะ เลือกตามใจชอบเลยนะคะ หยิบ หยิบได้เลยค่ะเพื่อนๆ หยิบได้เลยนะคะ นี่ปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะจ๊ะเจอเค้กลาวาด้วยค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตลาวานะคะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าข้างในเนี่ยมันจะตรงปกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะคะ จัดไปค่ะ นี่ทุกๆคนมีขนมโมจิด้วยนะคะ กล่องสีสันน่ารักมากทุกๆคน หยิบไปได้เลยค่ะ คนละกล่องสองกล่องนะคะ
This one.
Yeah, this one I looking for. Let me try. How much? Yeah, the squid. Honey.
They got vegetables, pad thai.
Mm, oh, see the pad thai.
Well, I got a lot of Asian stuff here, huh?
They say it tastes good too, honey.
Well, here's your things.
Oh, wow. Okay. Maybe I get to Korean too, honey. Yeah, get to Korean too.
She wants it.
I think just one dollar.
I wouldn't get it unless she wants it.
After cook it.
Those, uh, these are those Korean pancakes.
Ah, kimchi pancake. Do you want that?
No, it's okay.
Let me try.
No,
Do you want?
No, I'm okay. Oh, did you get the chamomile tea?
Oh, I forget. Can you hold this, honey? Can you hold it? Yeah, honey.